ยันหมั่นเพียร
ตอนนี้ก็
ศึกษาหาความรู้
ตี 4 กว่า
ทำตัวมั่วสุมในทางผิด
ครับ <coughs> นี่ผักก็ไม่ได้มาแล้วนะครับ
มันก็ยังย้อนกลับมาหาเรา
ขอจำเริญพร แต่เช้าครับโยม
ให้เรานั้น
นี่ก็
โง่
ผักเพิ่งมานะครับ แล้วก็มาม่าอีก 4-5 ลังนะครับ
ส่วนกรรมปวดแข้งปวดขา
ต้องขอ อนุโมทนากับโยมยุทธนะครับ
เกิดมาจากกรรม
อู่น้องแดงกฐินแดงนะครับที่ได้ออกมาม่ามานะครับ
ที่เคยใช้เท้าถีบพ่อแม่
อาตมาก็ขออนุโมทนาบุญด้วย
ถีบผู้มีพระคุณ
และนี่ก็ ผักนะครับได้มาแล้ว
ทำอะไร
มีกงตุ้งนะครับ
ก็ใช้แต่เท้า
กงตุ้ง
เขี่ย
หลายถุงครับ แล้วก็มะเขือ
พอเกิดมาชาตินี้
มะละกอ แล้วก็หัวไชเท้านะครับ
ก็เลยปวดแข้งปวดขาไม่หาย
ตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทางโยมสังวานนะครับลางอีเมยนะครับ
ยังไงก็ไม่ เพราะกรรมตัวนั้น
แล้วก็หลายๆคนนะครับที่ได้ร่วม
ได้ตามติดเรามา
บริจาคผักสดมานะครับ
ท่านสาธุชนทั้งหลาย
ตอนนี้ก็เริ่ม
ญาติโยมทั้งหลาย
แพ็ค นะครับแต่ละถุงแต่ละถุงแต่ละครอบครัวนะครับ
กรรมทั้งหมดที่อาตมาภาพ
ที่เราจะได้เอาไป
ได้บรรยาย
บริจาคทาน วันนี้
ทั้งสามบรรยาย
ที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ
ก็ขอให้
นี่ก็
เป็น
นี่ครับกำลังใส่แพ็คกันอยู่นะครับนี่
สติปัญญา
แพ็คกันอยู่
ของท่านญาติโยมทั้งหลาย
ครับ หน้าตา สดชื่นสดชื่นแต่เช้า
กรรมนั้น
นะครับ
ไม่มีใครสร้างให้เรา
นี่ครับนี่ใส่
อันนี้เพิ่งตัดมาตั้งเช้า
เราต่างหากที่เป็นผู้สร้าง
นี่ครับ
แต่นี้มาในนั้น
นี่คือกงตุ้งนะครับ
แต่ที่บ้านนะที่บ้านมีตัดตอนเย็น
กงตุ้ง ก็หลายถุงอยู่
ตัวบุญ
นะครับหลายถุง
บ้านมันไม่มี
มีตัวตนไหม
ถุงหนึ่งก็แบ่งได้4ครอบครัวนะครับ
มีตัวตนไหม
แล้วก็ นี่มะละกอนะครับ
บาปและบุญ
มะละกอแล้วก็หัวไชเท้า
นั้นมีตัวตน
มะเขือ
บาปก็คือตัวของเรากระทำ
นะครับ นี่เราก็
บุญ ก็คือตัวของเรากระทำ
ไลฟ์สด ให้ญาติโยมได้เห็นนะครับ
ฉะนั้นแล้วท่านสาธุชน
ได้24 ถุง
และญาติโยมทั้งหลาย
นี่ครับ
กรรมทั้งหมด55ข้อ ที่อาตมาภาพได้บรรยายนี้ มันก็เป็นกรรมที่ตามติดเรามา
3 โล
ทั้ อดีตชาติ
วันนี้ไปเก็บ
นี่นะครับ
ไม่ใช่วันนี้ไปซื้อเข้ามาแต่ว่า
เราก็แม็กกันอยู่
ได้เข้ามาทำบุญด้วยอะไรด้วยไง
แบ่งแยกออกมาเป็น ถุงๆ เอาไว้ ไปแจกญาติโยมแต่ละครอบครัว นะครับ
ชาติและปัจจุบันชาติ
วันนี้ผักสดโยมสังวานนะโยมสังวานนะครับ ไผ่เมย กระทิงแดงอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะครับ ได้นำผักมาช่วง เช้ามืด
บ้าน
นี่ก็กำลังแพ็กกันอยู่นะครับกำลังแพ็กกันอยู่
อันนี้ไปตักแล้วก็เอาพัดทุบตัก
เดี๋ยวเราไปดู
ให้มันฝืน
แม่ครัว นะครับ กำลังโอ้โห เดี๋ยวไปดูแม่ครัว
มันจะฝืนไง
ของเขา ก็อยู่ในส่วนร่างกายของเรา เลือดเนื้อของเขา ก็อยู่ในตัวของเรา สัตว์ทุกประเภท สละชีวิตเพื่อให้เป็นอาหารของเรา มิฉะนั้นแล้ว เลือดเนื้อของเขา
ครับ
ก็อยู่รวมอยู่ในเลือดเนื้อของเรา
นี่
ลูกรู้ยังไงก็ใส่ต้องรู้พอไม่ต้องใส่เยอะ เดี๋ยวแกงเลือ
ครับ นะครับ นี่เราเดี๋ยวเราไป
แต่มันจะสุกอยู่แล้วที่เอามา
ดูครับไปดู ในครัวกัน ครับวันนี้มืดหน่อย ไปดูในครัวว่าวันนี้ครัวทำอะไรกันบ้าง ครัวทำอะไรกันบ้างนะครับนี่ครับในครัว รู้สึกว่าจะคึกคืนนะครับ นี่ในครัว นี่ครับ นี่กำลังทำกันเลย ข้าว30 กล่องนี่ ครับโอ้โหแม่ครัวหน้าตาสดชื่นมากเลยสงสัยเพิ่งตื่นกัน แล้วแต่ละคนดูนะครับดูไม่ได้เลยครับดูนี่นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้แปลงร่าง ครับตอนนี้แม่ครัวยังไม่ได้แปลงร่างครับ ตอนนี้เขาเรียกคาบนางมาร
คาบนางมารค่ะภาษาก็จะเป็นคาบนักบุญนะคะ
เดี๋ยว
คือลูกชิ้นนะคะ
เดี๋ยวตอนเช้าแปลงร่าง นี่ครับผัดกะเพราลูกชิ้นใส่หมูสับนะครับ30 กล่องนะครับนี่ครับกำลังผัดกันเลยนี่ครับ เราจะเอาไปบริจาคทานที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีครับ งวดนี้ นี่ครับ นี่กำลังทำกันเลยถ่ายญาติโยมเห็นครับนี่ครับ ข้าวหม้อหนึ่งครับนี่ครับ ไอ้นี่มือกล้องของอาตมาเองโยม ตอนนี้มือกล้องอาตมายังไม่ได้แปลงร่างนะครับ <laughs> ตอนนี้กำลังนั่งอยู่ครับ <laughs> นี่มือกล้องอาตมา <laughs> ตอนนี้ครับนี่นะครับ ข้าวผัดกะเพรา ลูกชิ้นหมูสับนะครับ ก็ได้ ก็มีเจ้าภาพออก ครับคือโยมจิตกับโยมนุ้ยนะครับ
พี่เอาใบมะกรูดด้วยป่ะพี่
รู้สึกว่าจะออกข้าว30กล่องทุกงวดครับทุกงวด กับทีมงานนักบุญนะครับ ธรรมะชโลมใจ จิตใจชโลมคนนะครับ นี่ครับ กำลังทำกัน อาตมาก็ไลฟ์ให้ญาติโยมเห็นนะครับ แล้วก็ ต้องขอขอบคุณหมูอ้วนด้วยนะ ที่บ้านทุ่งผักกูด อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม ที่ได้บริจาค ข้าวกับมาม่า นะครับเมื่อวานนี้โอนมา 5,000 แล้วก็ได้ไปซื้อของมาให้แล้ว ถ้าหมูอ้วนได้ดูอยู่ก็น่าจะเห็นนะ ก็ขอให้ธุรกิจเจริญรุ่งเรืองนะครับออกทุกงวดบริจาคทุกงวด ขอให้ธุรกิจราบรื่นไม่มีอุปสรรคใดๆนะครับ ขออนุโมทนาสาธุกับหมูอ้วนด้วยนะ นี่ครับ นี่ครับกำลังทำข้าวกล่องกันเลยนะครับนี่ทำข้าวกล่องกันเลยนะครับ เมื่อวานนี้ก็ได้ไปซื้อ ข้าวกับมาม่าปลาป๋อง ครับให้กับหมูอ้วนแล้ว เมื่อวานได้โอนปัจจัยมา 5,000 ก็ได้ไปซื้อของให้เมื่อวานนะครับ บุญใดกุศลใด ก็ ขอให้บุญกุศลนั้นย้อนกลับไปหาหมูอ้วน ให้ธุรกิจรุ่งเรืองราบรื่น ให้ผ่านอุปสรรคไปได้อย่างราบรื่น ก็ขอสาธุ ขออนุโมทนา กับหมูอ้วนด้วย ครับ แล้วก็โยมเดือนนะครับโยมเดือนทะเลบก ก็ได้ออก มาม่านะครับ กับข้าวสารก็หลายถุงอยู่นะครับ แทนผักเพราะว่างวดนี้โยมเดือนไม่ได้เอาผักมาเพราะว่าตลาดปิดแต่ก็ได้บริจาคข้าวสารกับมาม่า มาให้กับ ทางวัดเพื่อจะได้เอาบริจาคทานกันต่อนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญนะครับ นี่ครับนี่แม่ครัวก็กำลังทำกับข้าว30 กล่อง อ๋อ นะ
กะเพรานะเนี่ย
<coughs> นี่ครับนี่ครับนี่ ไอ้นี่ทำจริงครับทำสดครับไม่ได้ซื้อนะครับนี่ทำจริงเลยครับนี่ครับทำจริงเลย นะครับดูแม่ครัวหน่อยโอ้นี่เห็นไหมครับนี่ยังไม่ได้แปลงร่างนะครับนี่โยมนี่ยังไม่ได้แปลงร่างเดี๋ยวอีกพักก่อนครับเสร็จแล้วถึงแปลงร่างอันนี้มือกล้องของอาตมาครับประจำกล้องเลยครับนี่ครับดูครับนี่ครับดูแต่ละคนนะครับโยม
กาสบตากล้อง
เช้านี่เหมือนขุดออกมาจากมุ้งเลยครับโยม <laughs> นี่ครับ นี่ครับ ต้องขออนุโมทนากับโยมจิตโยมนุ้ยนะครับที่ได้ เป็นเจ้าภาพออกข้าว30 กล่องเพื่อเอาไปบริจาค อันนี้เราก็จะไปขึ้นไปดูที่ศาลาครับที่เขากำลังจะแพ็คผักกันนะครับไป แพ็คผักกันนะครับ มืดหน่อยครับตรงนี้มืดหน่อย นี่น้ำครับน้ำโยมสังวานเอามาครับ นี่ครับนี่น้ำครับ30 แพ็คนะครับน้ำ ของโยมสังวาน เขาได้เอาน้ำเอาผักสดมานะครับ
วันนี้ที่แล้วมาแค่
นี่ครับ
30กว่าแผง ผม รถไอ้ลูกชายเป็นโรคไอ้เด็กวิ่ง เออย้าย
นี่ครับ
เดี๋ยวก็ย้ายไปแบ่งกัน ไปให้กินเรียบร้อยใช่ไหม
นี่ครับเราก็ เมื่อกี้พาไปดูในครัวมา เมื่อกี้พาไปดูในครัวมากำลังผัดข้าว ทำกับข้าวอยู่30 กล่อง นี่ครับ
ที่เผาที่อะไรนะ โอ้พัดไปเลย
นี่ก็น่าจะได้หลายครอบครัว ครับ
นี่ถ้าตัดที่บ้านมันจะ
ได้หลายครอบครัวนะครับ
5 โมงกว่า
40 กว่าถุงก็ได้หลายครอบครัว นี่ครับ อันนี้พาไปดูแม่ครัวเมื่อกี้นี้ยังไม่ได้แปลงร่าง ยังอยู่ในคราบนางมันร้ายอยู่ เดี๋ยวอีกพักแล้วก็จะแปลงร่างเป็นนางฟ้ากันแล้วครับ นี่ครับนี่ทีมงานนักบุญนะครับโยม ยังไม่ได้แปลงร่างครับแต่ละคนแต่ละคนยังไม่ได้แปลงร่าง เดี๋ยวอีกพักแปลงร่างคงจะ <laughs> สวยงาม
ทุ่มหมดแล้วครับ
นี่
ฮะ
เอาทุ่มเบอร์อะไรใส่ไป
ตอนนี้ก็เราก็กำลังจะเตรียมนะครับ เตรียมความพร้อมนะครับ
948
เตรียมความพร้อม เพื่อ จะเดินทางแต่เช้า เพราะวันนี้เราต้องเดินทางไกลครับ ก็ไม่ได้ใกล้ๆ ไว้ให้ญาติโยมได้เห็นครับ เนี่ยทุ่งหนึ่งเรา แบ่งให้สี่ทุ่งก็ ถือว่าเยอะเพราะบางครอบครัว เราก็2 ชุดนะโยม ครอบครัว2 ชุด3 ชุดประมาณนี้แหละครับ จะไอ้นี่หน่อย จะได้ไล่ๆครอบครัวหน่อย
ประมาณ4 ได้ประมาณ4
มาม่าได้กี่ลังนะ
ทีหลังถ่าย5-6 ลัง
ห้าหลัง
ลังละ
น้ำห้าแพ็คไม่ยึดมันเอามาให้
อ๋อลังหนึ่งเท่าไหร่ลัง6 กล่องเหรอ
เป็นลังมาอย่างเดียวอาจารย์
แบบเนี้ย
เป็นลังมาเลยครับ
เป็นลังเล็กๆอ่ะลัง
ของกล้องเล็กครับ
เป็นกล่องเป็นกล่องอะไร
ใส่เดินมาลงเลยก็ได้ไป
อ๋อ
บอกไว้รถ
เป็นกล่องเหรอ
ครับ
ไม่ใช่ลังใช่ไหม
ไม่ใช่ลังไม่ใช่ลัง
ตามมาก้อนไถ
เอามาห้ากล่อง
เดี๋ยวมันจะเต็มไป
นึกว่าลัง
ผมก็ทีแรกผมก็นึกว่าลังใหญ่
ผมบอกว่า2 ลังเลย
แล้วผมบอกอาจารย์มาลังให้ไหน
แต่โยม ไม่รู้ว่าลังหรือกล่องใช่ไหม
ใช่
ลังหนึ่งจะมีอยู่6 กล่อง เมื่อวานนี้ก็ไปซื้อเข้ามา เมื่อวานเขาโอนตังมาให้หมู่อ้วนโอนตังให้ผมก็ไปซื้อที่นู่นให้เข้ามาเมื่อวาน ซื้อไว้ข้าวด้วยเลยด้วย
ไม่ได้หรอกถ้าผมใส่ไว้ใจ ไม่ได้คุย
นี่ครับ
ได้สร้างอะไรแหละ
กำลัง
โอด
ตื่นกันแต่เช้านะครับตื่นกันแต่เช้า เพื่อเอามา แม็กผักนะครับแม็กผักกัน
หมดแล้ว
นี่ครับ
วันไหนที่เขามีน้อยก็ให้คนน้อยๆไว้ ผมมีหน้า นี่
นี่8 คูณ 16
มะเขือได้กี่ทุ่งโยม
มะเขือได้24 ถุงครับ
มะเขือได้24 ถุงใช่ไหม
ครับ
อืม
ไม่ได้นับเลยอาจารย์
ไอ้ทุ่งอะไรเนี่ย
ครับ ได้
ไอ้นี่ไม่ได้นับเลยพี่ใจ
เพราะว่านี่ <coughs> กงตรงก็ได้เยอะอยู่กงตรงก็ได้น่าจะได้เยอะ นี่มะละกอ มะละกอ มะละกอได้กี่ถุงโยม
ได้ป่ะ
ไม่ได้นับครับอาจารย์
เนี่ย ใส่อย่างเดียวเลยนะ
ใส่อย่างเดียว
ไม่ได้นับเลย
ไม่
ต้องมาส่งครับนะ
ไม่ได้นับกัน ไม่ได้นับ
อันนั้น 12 20มีเยอะปะแบ่งมั้งได้ปะ12
ต้องไม่มี
20อ่ะ
นี่ครับ
น่ะโยน
นี่เรา
นั่นแหละ 12 20อ่ะ
นี่กันเลยครับไลฟ์สดกันเลย
เอา12 20 กาวทุ่งเล็กอีก
นี่ให้เห็น
เล็ก
12 20แบ่งตำแบ่งมาเลยแบ่งมาเลย
เล็ก เลยเล็กไก่
โยนมาเลยจ้ะนั่นเราโยนมาเลย
ขนมก็น่าจะได้ไม่ตก40กว่าถุงเหรอขนมอ่ะ น่าจะประมาณนั้นละมั้ง อันนั้นขนม
ซื้อโทรศัพท์ ไปซับไปจ้ะ
นี่40กว่าถุง
ตรงนี้ต้อง
เสื้อผ้าตุ๊กตาเราก็เอาไปอ่ะถ้าไม่หมดก็ไม่เป็นไร
เยอะๆเลย
เราเอาไปครึ่งหนึ่งก็ได้ เพราะว่าเสื้อผ้ามันเยอะอยู่ หรือว่าน้ำนู่นเอามาใส่รถยมม้วยดีไหม
เดี๋ยวเขาย้ายมาเพราะรถเขาเตี้ย ย้ายมา
เพราะว่าเดี๋ยวรถยมสังวานเอาใส่นี่ไปเสื้อผ้า ครับใส่เสื้อผ้า
ถ้าไม่มี
เอาใส่เสื้อผ้า
เนี่ย ถ้าไม่มีทุ่งนั้นทุ่งนี้ก็ใส่ได้นะของตุ้ง
มีถุง ถ้าไม่นั้นจะถุงนี้แหละถ้าไม่นั้นถ้าไม่พอเราก็ถุงอันนี้เราก็ดึงออกมานี่แหละ
นี่ครับ
เออก็ดึงออกมาแหละ
ใส่ได้
ก็เรียบร้อยนะครับนี่ไข่ โยมชัย ช่วยตูนเอาไข่ใส่แป้งทีหมดเสร็จยัง โอ้เลยเยอะ
ใช่ไปเอานั้นมาก่อนนะ
เหรอ
เอามาม่ามาก่อนเดี๋ยวติดอันนั้น
มาม่าจะติดป้ายครับติดป้าย
ติดป้าย
ติดป้ายครับ นี่ก็เราก็ได้ไลฟ์สดให้ญาติโยมเห็นนะครับ ว่าเรา ตื่นกัน เช้าเพื่อจะเอาไปบริจาคทานกันนะครับ งวดนี้ก็ได้ผักตามที่ต้องการ นะครับงวดนี้ได้ผักตามที่ต้องการ
เดี๋ยว
เพราะว่าผักที่เราจะเอาไปบริจาค
เนี่ยก็กิโล
ก็ได้เยอะ
ที่จะเที่ยวมากิโลขีดกิโลขีด
ครับได้เยอะ ครับ เดี๋ยวเราเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราเสร็จแล้ว เราก็จะ ไลฟ์สดให้ญาติโยมอีกเห็นอีกทีตอนเดินทางนะครับ ตอนนี้เราก็ ไลฟ์สดให้ญาติโยมได้เห็นกันตอนนี้ก่อนนะครับแค่นี้ก่อนนะโยมเนาะครับ ญาติโยมที่ได้ร่วมบริจาคมา หลายต่อหลายคนนะครับ อาตมาภาพก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
แค่อัน
นี่ครับมาม่า
ไม่เอา
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
เพิ่มครับเพิ่มอีก นี่คือเพิ่มอีกนะครับ
แล้วว่าครั้ง
เดี๋ยวเราจะ นั่นอีกทีหนึ่ง นี่ครับ
ไม่กัน โอ้ โห
เราร่วม
เรื่องอะไรมาดีกว่า
กัน แล้วก็แบ่งปันนะโยมเนาะ แล้วก็แบ่งปันนะครับ แบ่งปันแก่คนยากไร้ นะครับนี่ครับ เรามีอะไรเราก็แบ่งปัน
เพราะว่าเคยเจอ
เพราะว่า
เคยเจอ
พวกเราเองก็
ขับรถตรงนี้นะ
พออยู่พอกินนะครับ
ไม่มีปฏิกิริยาเลย
แบ่งปันให้กับญาติโยม ที่ลำบาก ช่วงโควิด
นี่ตรงวัด
เอาไปบริจาคให้กับญาติโยม ในป่าในเขา ครับ
ไม่เคย
ไอ้นี่อาตมาก็
มาวิ่งกวดกันตรงเนี้ย
จะพาทีมงาน นักบุญเมตตา ไปบริจาคทาน ตามซอกตามซอย หมู่บ้าน ที่ไปไม่ถึง อาตมาก็จะพาไป เปรียบเสมือนสะพานบุญนะโยม ครับ นี่ครับ ก็วันนี้ก็น่าจะ3 คันครับวันนี้ไป3 คันนะครับ เอาแล้วครับเดี๋ยวเอาไว้ตอนเช้าอาตมาจะไลฟ์ ให้ญาติโยมเห็นอีกทีตอนเดินทางนะครับ ตอนนี้ก็
ไอ้เบลมันอ้วกลุงอย่างจอด
จะทำอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ขอให้บุญกุศลนี้ถึงญาติโยมทุกคนนะครับ สาธุครับขอจำเริญพร
แล้วดูตอนที่บาง